สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมแล้วก็ติดตามเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมจะขอนำเรื่องราวของอานุภาพของกระสุนขนาด .45 นิ้วนะครับ หรือว่า 11 มม อย่างเงี้ยนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนให้กับทุกๆท่านได้รับฟังนะครับ เป็นเรื่องเล่านะครับของผู้ที่ใช้งานปืนและกระสุนขนาด 11 มม นะครับ แล้วก็ เรื่องราวจะมีเหตุการณ์เป็นยังไงก็ไปลองรับฟังกันได้เลยนะครับ หากจะกล่าวว่าปืน 11 มม นี่นะครับ ก็ มีใช้มานานนะฮะเป็นร้อยปีนะครับ นักเลงปืนทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอกนะครับ ก็ ต่างให้การยอมรับนะครับว่ากระสุนขนาด .45 นิ้วหรือ 11 มม อย่างเงี้ยนะครับ เป็นกระสุนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ หยุดคู่ต่อสู้นะฮะ ให้ได้ โดยที่ใช้กระสุนน้อยที่สุดนะครับ ไม่ต้องใช้ถึงหมดแม็กหรอกครับ นัดเดียวก็น่าจะเอาอยู่นะครับ เรื่องเล่าเรื่องแรกนะครับ เกี่ยวกับอานุภาพของกระสุนขนาด 11 มม นะครับ ในช่วงปี 4445 นะครับ มี อดีตทหารท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นคนแถวๆบ้านผมเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ ท่านก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีเลยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายมากๆนะครับ ก็คือจิ๊กซอว์ของประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งท่านเคยเข้าไปทำการรบในเกาหลีใต้1ครั้งนะครับ เวียดนามใต้1ครั้งนะครับ แล้วก็สงครามลับในลาว3ครั้งนะครับ บุคคลท่านนี้อ้างเอ่ยตัวตนได้เลยนะครับ ผมให้ความเคารพทั้งตัวท่านและก็ตัวบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตสงวนนามสกุลของท่านไว้นะครับ บุคคลท่านนี้ก็คือร้อยโทสิรินะครับ ผู้หมวดท่านนี้นะครับ ก็ จะรู้จักมักคุ้นกับผมกับครอบครัวของผมได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นลูกหลานของท่านนะครับ ท่าน ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านเองก็ได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์ในการรบของท่านนะฮะ ในลาวถึง3ครั้งนะครับ ในสมัยปี 4445 นั้น ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าชั้นความลับนะ เป็นยังไงนะครับ แต่แกบอกว่าเป็นเรื่องลับสุดยอดนะครับ เป็นเรื่องที่สังคมทั่วโลกไม่รู้จักกันนะครับ ก็คือสงครามลับในลาวนะครับ แต่มีบทความหนึ่งที่ท่านได้คุยให้ผมฟังนะครับ ว่าครั้งหนึ่งท่านได้ไปทำหน้าที่ผู้บังคับหมวดนะครับ แต่ไปในลำดับยศจ่าสิบเอกนะครับ แต่ต้องลาออกจากราชการของไทยเรานะฮะ ก็ใช้ชื่อสหายในประเทศลาวนะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับหมวดนะครับ ทหารเสือพรานนะครับ ก็ได้รับแจกอาวุธปืนแบบ 11 มม 1 กระบอกนะครับ เป็นปืนแบบ US Army นะครับ กระสุน.45 นะครับ พร้อมซองกระสุน3ซองนะครับ กระสุน21นัดนะครับ ประสบการณ์ของกระสุน.45เกิดขึ้นในลาวครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ในการรบในลาวนะครับเป็นการรบแบบตะลุมบอนนะครับในระยะประชิดนะครับเล่นกับลูกใกล้ๆเลยนะครับบางทีนะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้ปืนพกขนาด11มมนี่นะครับ ท่านบอกว่าเคยจับเชลยได้1คนนะครับแล้วก็ เชลย1คนนี้จับเป็นนะครับแต่อีกหลายๆคนก็มีการปะทะต่อสู้กันนะครับ มีโอกาสได้ใช้ปืนขนาด11มมนะครับ นะฮะ ด้วยกระสุน FMJ อย่างเงี้ยนะครับ ยิงเขาที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ท่านบอกว่า ทีเดียวอยู่นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านเล่าให้กับผมฟังนะครับว่า ถ้าโดน US เมื่อไหร่ก็อยู่เมื่อนั้นนะครับท่านพูดอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ในสมัยนั้นก็เป็นเด็กๆวัยรุ่นนะครับก็ได้รับฟังเรื่องราวของท่านเยอะพอสมควรนะครับ หากจะพูดว่าเด็กวัยรุ่นในยุครุ่นยาวคราวเดียวกับผมนะครับไม่มีใครได้ รับฟังเรื่องของท่านนะครับมากไปกว่าผมนะครับ อำนาจของกระสุนขนาด11มมนะครับตามที่บอกนะครับ ท่านบอกว่านัดเดียวอยู่นะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับ ตอนประมาณปี48นะครับ48 49นะครับผมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็ ออกมาทำงานณตำบลแห่งตำบลหนึ่งนะครับ ก็ไปเห็นว่ามีรถมูลนิธิจอดอยู่เยอะๆนี่นะครับผมก็เลยเข้าไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เป็นหนึ่งในไทยมุงคนหนึ่งนะครับ ก็ไปดูนะครับที่เกิดเหตุนะครับ ที่เกิดเหตุก็พบ รอยเลือดนะครับ แล้วก็ปลอกกระสุนนะครับปลอกกระสุนปืนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ไฮโลนะครับ มีเสื่อไว้สำหรับปูนั่งด้วยนะฮะ ก็ทราบว่าเป็นการเล่นไฮโลแล้วก็มีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุยังไงขึ้นมานะครับเกิดการใช้อาวุธปืนยิงกันนะครับ แล้วอาวุธปืนที่ใช้ยิงตรงนั้นนะครับก็เป็นปืนขนาด11มมนะครับ แต่ไม่รู้เป็น ปืนรูปแบบอะไรยี่ห้ออะไรนะครับแต่ปลอกกระสุนที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเก็บได้นะครับก็เป็นปลอกกระสุน.45แบบนี้นะครับหรือ11มมนี่แหละครับ คนเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับส่วนคนที่เสียชีวิตแล้วนะครับก็ เอาศพไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็มีเจ้าที่กันคนไม่ให้คนเข้าไปใกล้มากกว่า ที่ควรจะเป็นนะครับ ก็ ล้อมๆเชือกไว้นะครับ เพื่อที่จะ ให้พยานหลักฐานมันอยู่ในที่เกิดเหตุมากที่สุดนะครับ ซึ่งจากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่นะครับมูลนิธินะครับผมบอกว่าผู้ตายนั้นถูกยิงด้วยปืน11มมนี่นะครับเข้าที่ เหนือราวนมขึ้นมานะครับเกือบถึงไหปลาร้านะครับ นัดเดียวนะครับด้วยกระสุน11มมนะครับ แล้วก็ ไปกองอยู่ข้างโอ่งน้ำนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นกระสุนที่มีแรงผลักสูงนะฮะเพราะว่ายิงแล้วถอยหลังล้มไปกองข้างโอ่งน้ำเลยนั้นก็ แล้วก็เสียชีวิตคาที่นั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ผมได้รับรู้ว่าเจ้ากระสุน11มมเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะครับ อาจจะวิ่งช้าไปหน่อยนะครับ แต่หัวกระสุนเขามากนะครับ มากพอที่จะ หยุดมนุษย์นะครับ สัตว์หนังบางนะอย่างเช่นมนุษย์นะฮะ สัตว์สองเท้านะครับ ได้ด้วยกระสุนเพียงแค่หนึ่งนัดนะครับ แล้วก็หวังว่า ทุกท่านนะครับ จะมี ข้อมูลคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องเล่าของตำนาน11มมนะครับ ให้ผมได้รับฟังด้วยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับฟังด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้ว EP หน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกัน ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สวัสดีครับ